สวัสดีครับ พวกเราคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งศรีหมู่ที่หกตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่
สวัสดีครับ กับผมนายสมชาญถิ่นหลวง ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งศรีหมู่ที่ หก ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่
ผมนายอินทรีย์กันตนาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านโป่งศรีตำบลบ้านถิ่น เป็นรองประธานของ และได้รับเลือกเป็นสมาชิกดีเด่นของกลุ่มด้วยครับ
กลุ่มออมทรัพย์หมู่ที่ หก ตำบลบ้านถิ่น ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นมีสมาชิกจำนวนทั้งหมด ห้าสิบ คน มียอดเงินออมประมาณ ห้าพัน บาท จากการที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกในหมู่บ้านเห็นความสำคัญของเงินออม จึงมีสมาชิกมาร่วมออมทรัพย์ของกลุ่มณ ปัจจุบันนี้มี สี่ร้อยห้าสิบ ราย และมียอดเงินออมทั้งหมดอยู่ที่ แปด ล้านกว่าบาท
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งศรีมีสถานที่ตั้งกลุ่มอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านโป่งศรีเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่ที่ หก ตำบลบ้าน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีคณะกรรมการทั้งหมด เก้า คนร่วมกันดำเนินงานตามระเบียบแนวทางและหลักธรรมาภิบาลดังนี้ หนึ่ง หลักนิยมประชาธิปไตยแบ่งเป็นด้านความรับผิดชอบ และสามารถตรวจสอบได้ คือประชุมคณะกรรมการทุกเดือน และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้งมีการส่งเงินสัจสะสมของสมาชิกอย่างสม่ำเสมอทุกวันที่ สาม ของเดือนและมีการส่งชำระคืนเงินกู้ตามสัญญาโดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งศรีมีผู้กู้จำนวน แปดสิบหก ราย โดยส่วนใหญ่จะนำเงินไปลงทุนค้าขายเช่นขายเครื่องเงิน และการจัดกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ของกลุ่มเช่น บริจาคสิ่งของให้ชุมชน สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาแก่เยาวชน ด้านความโปร่งใสและเปิดเผยคือมีการฝากถอนเงินผ่านระบบสถาบันทางการเงิน ที่ถูกต้องตามกฎหมายมีการจัดทำทะเบียนข้อมูลของกลุ่มเอกสารหลักฐานทางการเงิน ระบบบัญชีครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งตรวจสอบบัญชี และหลักฐานทางการเงิน และรายงานสถานะทางการเงินให้กรรมการและสมาชิกทราบโดยทั่วกัน มีการจัดประชุมสามัญประจำปีปีละหนึ่งครั้ง และมีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์หมู่ที่ หก ทั้งหมด เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญเพื่อร่วมรับทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ด้านนิติธรรมคือมีระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นปัจจุบัน และรับทราบ โดยทั่วกันคิดดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราร้อยและ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนทั้งนี้การพิจารณาเงินกู้ของสมาชิกเป็นไปตามระเบียบมีการตรวจสอบ และมีหลักฐาน ให้ตรวจสอบชัดเจน ด้านความเสมอภาคคือคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ให้บริการแก่สมาชิกด้วยความรวดเร็วและไม่เลือกปฏิบัติ ส สอง หลักประชารัฐคือด้านการมีส่วนร่วมมีการส่งเสริมการออมประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยในพื้นที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง องค์เพื่อสามารถเข้าถึงแห่งเงินทุนชุมชน โดยการประกาศและประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในหมู่บ้าน ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการสร้างวินัยเก็บออมเป็นแหล่งเงินทุนให้กับชุมชนหมู่บ้านในการกู้ยืมไปประกอบอาชีพ ด้านหลักการกระจายอำนาจมีคณะกรรมการครบสี่ฝ่าย และมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการ เป็นลายลักษณ์อักษร และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ โดยยึดหลักความรับผิดชอบทางการบริหารคือมีคุณธรรม บริหารงานดำเนินงานตามระเบียบข้อบังคับของกลุ่มออมทรัพย์ โดยยึดหลักซื่อสัตย์เสียสละรับผิดชอบเห็นอกเห็นใจ และวางใจ และหลักบริหารจัดการแนวใหม่ เน้นความมีประสิทธิผลมีการจัดสรรผลกำไร และจัดให้มีสวัสดิการชุมชนทุกปี และเน้นให้มีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์เช่นคอมพิวเตอร์ และการใช้ระบบธนาคารในการฝากถอนเงิน มีการจัดทำแผนการดำเนินงานได้แก่การกำหนดแผนรับสมาชิกใหม่ แผนการจ่ายเงินกู้เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพแก่สมาชิก และการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อช่วยเหลือให้สมาชิกได้กู้เงินในอัตราดอกเบี้ยถูกลง และแผนบริหารความเสี่ยงเช่น การจัดทำประกันชีวิต รวมกับธนาคารออมสินเพื่อประกันความเสี่ยงสมาชิกที่มีการกู้เงินกับกลุ่มออมทรัพย์ และการให้กู้เงินจะต้องมีผู้ค้ำประกันสองคนในหนึ่งสัญญา และมีการตอบสนองความต้องการของสมาชิกดังนี้ สมาชิกสามารถกู้ยืมเงินกู้สามัญได้สูงสุด สัญญาละ ห้าหมื่น บาท และเงินกู้พิเศษ ซึ่งใช้หลักทรัพย์ที่ดินค้ำประกันจำนวนเงินกู้จะถูกพิจารณาโดยคณะกรรมการ รางวัลหรือประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับประกาศนียบัตรกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งสีหมู่ที่ หก ตำบลถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่เป็นกลุ่มประเภท กลุ่มที่มีระยะเวลาดำเนินงานนานที่สุด มีส่วนร่วมในการเสวนางานมหกรรมการออมทรัพย์ลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน จังหวัดแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ การมีส่วนร่วมกับกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบ ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ส่วนภูมิภาค เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโดยการเพิ่มเงินสัจจะสะสม และการรับสมัครสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพิ่มขึ้น ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์โดยคำนึงถึงประโยชน์ของสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และคนในชุมชน
เราได้ปิด บัญชี ปี หกหก แล้ว ปัจจุบันเงินของกลุ่มออมทรัพย์หมู่ที่หกมีจำนวนทั้งหมด แปดล้านหกแสนห้าหมื่น กว่าบาท โดยอยู่ในมือสมาชิกกู้ยืม หกล้านหกแสน บาท และอยู่ในเงินฝาก ธนาคาร หนึ่งล้านเก้าแสน กว่าบาท และในปีที่ผ่านมาเรามีกำไรสุทธิทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โดยทางคณะกรรมการ ของกลุ่มได้จัดสรรให้กับสมาชิกดังต่อไปนี้คือ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้กับสมาชิก สี่เปอร์เซ็นต์ และเฉลี่ยคืน ให้กับผู้ที่กู้ยืมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ และได้จัดสรรให้กับชลบวัดทุนการศึกษาสาธารณประโยชน์ และ ศึกษาดูงาน รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด สี่แส สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ก็คงเหลือกำไรยกไปปี หกเจ็ด เป็นเงิน หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท เงินกำไรสะสมของกลุ่มทั้งหมดปัจจุบันมี เก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งสีขับเคลื่อนงานในทุกกิจกรรม โดยเชื่อมโยงคณะกรรมการและสมาชิกไว้ด้วยกันเน้นการทำงานตามกฎระเบียบความซื่อสัตย์โปร่งใส มีประสิทธิภาพสร้างแรงจูงใจให้คนในชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงิน และเพื่อตอบสนองต่อความต้องการเงินทุนในการประกอบอาชีพมีการจัดสรรเงินปันผล และรางวัลให้แก่สมาชิกกลุ่ม ให้บริการสมาชิกทุกคนด้วยความเต็มใจ และเป็นองค์กรชุมชน ที่พร้อมจะส่งเสริม และสนับสนุนให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ผาสุกยั่งยืนตลอดไป